สุดยอด
ยอด อยากให้บ้านเรามีอย่างนี้ไวๆจัง ขาสุดยอด
รถข้างทางก็มีที่รูด
บัตรนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야.
ซื้อไก่มานะคะ ไก่ย่าง <laughs> ไก่ย่าง 5ดาวเกาหลี
ไก่หมุนไก่หมุนไก่หมุน
ไก่หมุน ไก่หมุนเกาหลีนะคะ12,000 สองตัว12,000เนาะ ก็
ไม่มีข้าว
ไม่มีข้าว
ข้างในไม่มีข้าว
ถ้ามีข้าวข้างใน
ถ้ามีข้าว 14,000สองตัวหมื่น
มันจะใส่โสมแล้วก็อะไรนะ พุทราจีนเนาะ
อะไรก็พุทราจีนแห้ง
พุทราจีนแห้ง ก็จะเป็น14,000แต่ว่าเราไม่เอาข้าวข้างใน อร่อยนะคะ ไก่หมุนเกาหลี รถข้างทางก็มีบัตรรูดนะคะ
สุดยอด
ยอด <laughs> อยากให้บ้านเรามีอย่างนี้ไวๆจัง
จะมีเหรอ ดูนั่น
ต้องรอลุงออกก่อน <laughs> โอเค
มีลุงแก่ๆบริหารอยู่คงจะยาก
เดี๋ยวเราไป รอกินกัน นี่นะคะ เราจะมากินกันเลย โดนแทบไปแล้วหนึ่ง <laughs> ลุงหนุ่ยซัดไปแล้ว น่ากินมากๆเลยนะคะ อันนี้น้ำจิ้ม แบบไทยนะคะ น้ำจิ้มไก่แบบไทย น้ำจิ้มแบบเกาหลีก็มีแต่ว่าเราไม่กิน อร่อย เนื้อนุ่มนะคะ
นะครับหน้าอกไก่ครับ
อืม
อร่อยครับ
ของก็จะรกๆเลยนะคะ เพิ่งย้ายบ้าน <laughs> รสชาติเหมือนแช่อิ่มบ้านเรานะคะ กินก็จะแบบ
มันบูดหน่อย
เหม็นๆ <laughs> อร่อยค่ะ ขาสุดยอด จิ้มน้ำจิ้ม ชึบ อร่อยสำหรับวันนี้นะคะ ก็มารีวิวไก่หมุนของเกาหลีให้ชมนะคะ
ขอตัวกินก่อนนะครับผมหิวมากๆแล้วครับเพิ่งเลิกงาน
<laughs> มันเหลือแค่2ตัวสุดท้ายนะที่เราซื้อ แล้วก็เหลือ
เหลือสองตัว
อีก2ตัวมีคนมาซื้อพอดี ที่หลังเราหมด
ขายดีมากๆนะครับ
ขายดีนะคะ หมดเร็ว <laughs> 3 ทุ่มกว่าเนาะหมดละ
3 ทุ่มกว่าหมดแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ